สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ตาอ้วนมากินไก่แดงครับ ไก่แดงหายากนะครับดูนะครับดูสีดูสี โอ้โหนี่นี่นี่ ดูสีไก่แดงครับ สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมทีเด็ดไก่แดงทีเด็ดไก่แดง มากินกันเลยครับไม่ต้องพร่ำอยู่ครับสุดยอดแล้วมา จัดเนื้อก่อนเลยเนื้อตูดเนื้อตูดตูดไก่ตูดไก่ครับตูดไก่ครับโอ้ยตูดไก่โคตรบ้าคุณผู้ชมโอ้ยตูดเบ้อเร่อจัดไปมา จัดไป มา อือหือ อืม อืม ทีเด็ดตูดไก่ มา ต่อ อือหือ สุดยอดเยี่ยม มา ทีเด็ดตูดไก่มาทีเด็ดตูดไก่ ตูดไก่ครับคุณผู้ชม อือหือ ต่อ คุณผู้ชมตับนะครับตับตับ ตับนะครับจิ้มหมดเลย อือหือ ข้าวเหนียวแล้วครับคุณผู้ชม อืม ทีเด็ดเลยครับ นะ จิ้มแจ่วนะครับเหนียว อือหือ สุดยอด จิ้มแจ่วแล้วข้าวเหนียว อือหือ ต้องมีอะไรอย่างวะ ปลาร้าบอง ทีเด็ด อืม เนื้อไก่คำโตฮะคุณผู้ชม นี่ครับ
แผ่นเท่าหน้านะ
นี่ครับ ดูครับอืมนี่สีดูสีสันดูสีสัน นะ อือ โคตรอร่อย ไก่แดงในตำนาน อืม ย่างเมื่อวานบอกตำนานวันนี้ มา อือหือ อือหือ อดอยากปากมันแผลบ <laughs> มามา
ฉีกเนื้อ
คำโตๆครับคำโตๆ
ฉีกเนื้อด้วย
หนัง อือคุณผู้ชมโคตรบ้ากินหนังไก่มันแตกในปากโบบาโบบาเลยคุณผู้ชมโอ้ย อือหือ เนื้อล้วนๆกัดไป กัดไปจิ้ม อือหือ โคตรอร่อยครับคุณผู้ชม มาต่อต่อเนื้อต่อ
ไหนฉีกเนื้อให้ดูหน่อย
อือมา สุกนะครับสุกนะครับไม่ย่างไม่สุกนะครับสุกหมดทุกครับ สุกหมดทุกชิ้นครับคุณผู้ชม มาจิ้มต่อ อือหือ กดบายคุณผู้ชมอร่อย หยุดไม่ได้แล้ว นี่อะไรวะตูดตูด ตีตูดต่อเลยมา ตูดครับ ตูดโตๆเลยครับงอนๆเลย อือหือ อือหือ มา อะไรต่อ นี่อะไรวะเนี่ย
โครง
ซี่โครงซี่โครง โอ้โห มา อือหือ อืออร่อยปะ แอบยากไปหน่อย คอไก่ อือหือ มีคอแล้ว อืมอร่อยว่ะ อืมคอไก่อร่อยว่ะ อืม นี่ครับคุณผู้ชม อืออร่อย เอาอะไรอีกเอาอะไรอีก อ่ะเอาตับต่อ ตับมีกลิ่น มีหัวใจนะไม่ใช่กลิ่นหัวใจ อืม กดบ้าเลยคุณผู้ชม โคตรอร่อย อือ ปกติไม่ค่อยนั่งถาดกินนะครับ ดวงนี้ ไม่ค่อยว่างมีงานอยู่ก็เลยนั่งถาดกินง่ายๆก่อนนะครับคุณผู้ชมโหแต่ต้องหาเด็ดๆมารีวิวเนี่ย ตับหนับโอ้ยคุณผู้ชมดูนะ โอ้ย อือสุกสุก ไม่มีดิบ อือ ทีเด็ดเลยอ่ะโอ้โหข้าวสวยร้อนๆข้าวเหนียวอย่างเงี้ยสุดยอดอ่ะ กินตายเลยคุณผู้ชม นะ นี่นะคุณผู้ชมนะ ข้าวเหนียวนะโหเนี่ยข้าวเหนียวยังเปิดอยู่เลยอ่ะเปิด น้ำหมักไก่เนี่ยโหสุดยอดแล้วนะ อือหือ สุดยอดครับ นะ อืม ตับ อือหือทีเด็ดทีเด็ด อร่อยมาก อืม อยากใช่ไหมกินกันให้ไส้แดงไปเลย กินกันให้ไส้แดงไปเลย อืม เนื้อเนื้อ เนื้อครับคุณผู้ชมเนื้อดูสีสัน โอ้โหสีโคตรน่ากินเลย หากินยากสุดยอดอ่ะ ร้านประจำทีเด็ดเลยครับ นะ กินไม่กลัวเลอะ อือ อย่างเด็ด จัดไปจัดไป มา โอเคครับคุณผู้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับลำลาแล้วครับ